แต่วันนั้นมันมีจุดพลิกผันคือช่องนั้นผมลงคลิปที่สามคนดูหนึ่งวันหนึ่งแสน มันเป็นจุดเปลี่ยนซึ่งใน
อืม
YouTube ยุคก่อนๆนะครับผมบอกตรงเลยมันขึ้นยากมันก็ดิ่งลง
ครับ อืม
ผมก็ตัดสินใจขายช่อง
ขายช่อง
สร้างตัวตน
อืม
ทีนี้ก็เริ่มมีผู้ติดตามขึ้นจากครึ่งปีมั้งผมผู้ติดตามล้านหนึ่ง
เฮ้ย
จากการทำคลิปดี
ทำยังไงอ่ะ
ผมเชื่อไหมว่าผู้ชายวัยรุ่นหลายๆคนสมัยเด็กชอบรถแต่งนะ
ครับ
มันก็จ่าย
เอาเป็นว่าน้องๆอย่าไปบอกเมียบ่าวอาร์มนะอย่าไปบอก
อย่าไปบอก สองแสนห้า
จิโธ่
นั่นแหละวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้ามันจบจบที่สนามถ้าไม่จบจบก็ไม่จบอ่ะ
แต่
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู
สวัสดีครับผมบ่าวอาร์มตอกสดครับทุกคนอ่ะวันนี้ครับลุงเอ็กมาบ้านผมลุงมาทำอะไรที่บ้านผมครับลุงเอ็กวันนี้
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับที่จะจัดกิจกรรมแข่งขันขึ้นมา
อ๋อ
และเราก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับ เอฟ ซี ที่สนามกห
ได้ อ๋อ
นำวงล้อมาเสิร์ฟสำหรับล้อที่ใช้ในการแข่งขัน
อุ้ย
ของรถบ่าวอาร์มโดยเฉพาะ
ผมขอดูได้ป่ะลุง
จัดไปดิอยู่ข้างหน้าแล้ว
ว้าวทุกคนดูสิครับเฮ้ยลุง
ครับผม
มีชื่อผมด้วยเหรอ
limited ไง
เฮ้ย
นี่
ดูสิครับอีกด้านหนึ่งภาษาอังกฤษภาษาไทยบนล่างเลยอันนี้มีคู่เดียวในประเทศไทยหรือในโลกเลยใช่ไหมลุง
ใช่แล้วแน่นอนที่สุด
โอ้สุดยอดเลยลุงขอจับมือหน่อยครับ
ครับผม
ผมคิดถูกแล้วครับที่เลือกเอสตอง
<laughs> อยากรู้ว่าทำไมเราแบบว่าถึงเลือกใช้วงล้อ X-Strong ตั้งแต่แบบว่าตอนที่ เรียกว่าทางแบรนด์ยังไม่ได้มาสนับสนุนเลย
อ่าเอาตรงเลยนะครับ
ครับ
วัยรุ่นยุคนี้ใครใส่เอสตองแม่งหลอกทุกคนครับ เขามองอย่างอื่นคือมองภาพรวมนะ
ครับ
มองล้อสิ่งแรก
อืม
ชอบมาหมุนล้อดูเฮ้ยใส่ล้อนี้เหรอวะ
อ่า
พอใส่เอสตองปุ๊บเฮ้ยเอสตองว่ะมันแบบทรงอัปเกรดขึ้นมาแบบนิดนึงอ่ะเออในยุคนี้มันมันต้องเอสตองนะครับเอาตรงเลยเอาตรงในความจริงคือมันต้องเอสตอง
อืม อ่า ตรงนี้ตอง เลือกเป็นทรงนี้ก็อย่างที่เคยถ่ายไปในคลิปก่อนหน้าแล้ว
ใช่ครับแต่ว่า
ว่าเหตุผลเพราะอะไร
ล้อเก่าอ่ะมันไม่มีไม่มีชื่อผมไง
ไม่มีชื่ออ่า
อยากอยากได้ให้ชื่อผมไงก็เลือกแล้วทรงเดิม
มัน ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบาเห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อนไล่รถบ่อยเพื่อนก็ใช้ทั้งทั้งแก๊งอ่ะในสำนักผมอ่ะที่เพื่อนทำทำรถบอก
อืม
เอ็ม ทีจบสุดน้องบ่าวอะไรเงี้ยก็จัดเลย
ครับ ตาม
คือเชื่อเพื่อนผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้วยก็เลยแบบคิดว่าเห็นความจริงแล้วคือพอมาใส่แล้วมันลงตัวมันเท่อะมันมันดูมันดูมีอะไรอ่ะแต่ว่ามันก็มีอะไรจริงๆนั่นแหละนั่นแหละครับและยิ่งใส่ชื่อด้วย
อืม ที่รอ
เป็นสิ่งที่ผมต้องการเลยคือผมตามหามานานมาก
ครับ
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
ผมไม่รู้จะติดต่อใครยังไงตอนแรกที่เห็นเขาใส่แบบพวกช่างดังๆหัวหัวเขาใส่กันเฮ้ยทำที่ไหนวะอะไรเงี้ยก็มีลุงเอ็กซ์เข้ามาพอดี
ครับ
ติดต่อมานานแล้ว ผมเพิ่งเห็นจริงๆนะครับผมก็ต้องขอโทษลุงเอ็กซ์เลยนะที่ใน TikTok เด็กมันทักมาเยอะมากลุงแบบ
เออ โอ้โห ไม่เป็นไร
ทั้งโทรทั้งอะไรผมก็เลยตัดปัญหาแล้ววันนั้นตื่นเช้ามาเปิดเจอลุงเอ็กซ์
อ่า
แชทมาพอดีผมรับ add หุยลุงเอ็กซ์นี่ว่าเคยดูคลิปมานานละโอ้โหเรียบร้อยเข้าล็อก เปิดแชทดูอ๋อลุงเอ็กซ์มาพอดีเลย จัดไปครับลุงผมรู้เลยว่าลุงต้องมาแน่นอน
ดีนะว่าไม่คิดว่าเป็นเป็น ลุงเอ็กตัวปลอมนะ
ผมรู้ผมเห็นผู้ที่ตามผมรู้เลยว่าไงก็ตัวจริง
อ่า
ใช่
ในนอกจากล้อ เอ็ม ที วันนี้เนี่ยก็มีล้อนี่
คาร์บอน
คาร์บอนห้าเหลี่ยมเพนตากอน
โอ้โหอันนี้คือมันสุด
จริงๆเนี่ยคาร์บอนมันมีสองทรงก็คือทรงเอ็ม
สองทรง
ที แบบนี้
ครับ
กับห้าเหลี่ยมแบบนี้แต่ด้วยความที่บ่าวอาร์มเรียกทรง เอ็ม ที ใส่ สีแดงไปแล้ว
ครับ
ก็เลยเอาเพนตากอนมาห้าเหลี่ยมมาให้ลองเอาไปใส่รถดู
หรือจะใส่เลยไหมลุง
เฮ้ย
ใส่ล้อหน้าคาร์บอนล้อหลังล้อแดงอะไรเงี้ยลุงลองไหม
เออลองถาม เอฟ ซี ดูวะ
ลองลองดูไหมครับทุกคนคือในประเทศไทยไม่มีใครทำนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเอาปะ
อ่าสุดนะ
สุดนะผมว่าสุดนะ
เรียกว่าเอาสองคู่มารวมเป็นหนึ่งคู่
นั่นน่ะดิแล้วคนดูก็จะถามว่า
เออ
เพื่ออะไรก็เอาเท่ไง รถคอนเทนต์อย่าไปคิดเยอะ
วันนี้เนี่ยนอกจากเอาล้อมาส่งแล้วนะก็บางคนที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี แฟนเพจลุงร้อยตองเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักบ่าวอาร์มเลย
อ๋อ
เราก็จะมาแบบว่าเล่าประวัติส่วนตัวให้น้องๆฟังหน่อยจะได้มี
ใช่เลย
ผู้ติดตามเพิ่มเติมอีกเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็ติดตามกิจกรรมของการจัดแข่งขัน
ครับ
ซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเผื่อเพื่อนๆจะได้ติดตามชมก่อน
เอาเอาเรื่องไหนก่อนเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีอะลุง
เรื่องไม่ดีเลย
เรื่องไม่ดีใช่ไหมครับผมชอบเลยเรื่องไม่ดีคือผมไม่มีอะไรดีเลยในชีวิตผม
เออ ว้ายเดี๋ยวหมายถึงเอาเอาเรื่องกิจกรรมแข่งรถก่อนว่าเพื่อนๆจะได้ติดตามชมว่าวันไหนที่ไหนอะไรยังไงเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อกิจกรรมแข่งรถนะครับก็เดือนหน้านะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้านะครับที่สนามคลองห้านะครับป่าบอลกับบ่าวอาร์มมีทุกคนเนี่ยถามมาเยอะแข่งกันวันไหนยิ่งสนามจอหอล่าสุดนะครับ
ครับ
ผมแค่ไปลองรถมาขิงผมแล้วว่าผมผมโดนป่าบอลแดก
อ่า
ผมแค่ลองขับเฉยๆครับคือมันก็แล้วแต่คนจะคิดนะคือผมไม่ไม่ขอพูดกันแล้วกันนะอันนี้แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ
ครับ
นั่นแหละก็เลยตามนั้นตามที่ภาพที่เห็นตากล้องก็ขยันถ่ายมุมที่มันแบบโดนขยี้ผมโดนขยี้จังอ่ะเออใช่
วันนั้นกล้องเยอะมาก
กล้องเยอะผมไม่รู้ผมมีหน้าเบือหน้าเบืออะไรไหมผมไม่รู้
อืม
ก็นั่นแหละมาลองกับป่าบอลเพื่อเช็คดูว่าการลงสนามครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงครับแล้วก็เมื่อกี้ลุงถามว่าความเป็นมาของผมใช่ปะ
ใช่
เมื่อก่อนลุงต้องรู้นะครับว่า
ย้อนกันไปสักกี่ปีเนี่ยเราแบบว่าทำช่องทำ
จุด ได้ครับจุดเริ่มต้นของบ่าวอาร์มตอกสดนะเอาภาพรวมเลยเมื่อก่อนผมทำชื่อช่องก่อนเมื่อก่อนนะเป็นชื่อช่องอาร์มทรงเอไป
ครับ ครั้งแรกเลยที่ตั้งช่อง
ใช่ครับไปไม่รอด
กี่ปี
ปีเดียวนะลุงผมทำงานประจำด้วยตอนนั้นผมทำโรงงาน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอะ ย้อนกลับไปกี่ปีแล้วที่ที่สร้างช่องมาเนี่ย
ห้าปีที่แล้วได้มั้งลุงช่วงสมัยผมเรียนปวส
ห้าปี แสดงว่าก็จะอยู่ในช่วงของโควิดก่อนหรือหลังโควิด
ใช่ใช่โควิดคือจุดกำเนิดที่ผมเริ่มทำคลิปเพราะโควิด
อ่า
อยู่บ้านไม่มีอะไรทำไปข้างนอกก็ไม่ได้มีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตเปิดดูปุ๊บคุยกับแฟนเฮ้ยลองทำดูไหมครับแบบเนี้ยทำคลิปแกล้งแฟนอะไรเงี้ยเริ่มเริ่ม
ครับ อ่า
แต่ก็อาจจะมีแบบ
แสดงว่าช่องเราเนี่ยเริ่มจากทำแกล้งแฟนมาก่อน
แกล้งแฟนเพื่อผมไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรก็ทำขำๆ
ครับ
แต่วันนั้นมันมีจุดพลิกผันคือช่องนั้นผมลงคลิปที่สามคนดูหนึ่งวันหนึ่งแสน
อือหือ
มันเป็นจุดเปลี่ยนซึ่งใน YouTube ยุคก่อนๆนะครับผมบอกตรงเลยมันขึ้นยาก
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่มีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงคือขึ้นยาก พอขึ้นมาปุ๊บเอาละผมเริ่มมีหน้ามีตาแล้วมั้งก็ทำต่อไปเรื่อยๆทำคลิปแกล้งแฟนไปเรื่อย
คือในช่องชื่อ
อาร์มทรงเอ
อาร์มทรงเอ
แต่ไม่ใช่ช่องปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะมันเป็นช่องเก่า
ครับ อ่า
พอขึ้นไปสุดปุ๊บมันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งลุงน่าจะรู้นะว่า YouTube มันไปต่อไม่ได้
ครับ
ช่องผมก็
คือถ้าคอนเทนต์ไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันพีคขึ้นไปปุ๊บมันจะหยุดแล้วมันก็จะดิ่งเลย
ใช่หยุด มันคนมันทำเยอะมันก็คอนเทนต์ซ้ำซากเกมเจอย่างเงี้ยมันก็มันก็ดิ่งลง
ครับ อืม
ผมก็ตัดสินใจขายช่อง
ขายช่องตอนนั้นมีผู้ติดตามเท่าไหร่
เกือบแสนนะลุง
อ่า
ตามตลาดนะครับผู้ติดตามเยอะไม่ได้การันตีนะครับว่าคุณจะได้เงินเยอะ
อ่าถือว่าไม่ได้เป็นเงินที่เยอะมาก
ต้องยอม ใช่เพราะว่าผมมีลูกด้วยตอนนั้น
อ๋อ
ผมต้องเลือกระหว่าง อด กับได้ทำคลิปเพื่อความสนุกเนี่ยใช่แต่ผมก็ต้องทิ้งตรงนู้นมาให้ลูกเพราะลูกก็ทำงานคนเดียวไงว่าคือแฟนก็เลี้ยงลูก
เพื่อไปต่อเพื่อไปต่อ อืม
ไม่ได้ทำงานผม
แล้วแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่พูดว่าตอนช่วงเรียนปวชเอ้ยปวส
ปวสครับ
เรียนที่ไหน
เทคนิคโคราชครับ
เทคนิคโคราชเรียนช่างอะไรเนี่ย
ช่างไฟครับ
เดี๋ยวช่างไฟฟ้าเหรอไฟฟ้ากำลัง
ใช่ไฟฟ้าเอ้ยมันไม่ใช่กำลังดิมันมันแผนก
มันมีไฟฟ้ากำลังมีไฟฟ้าเฉย
ไฟฟ้าที่แบบไม่ใช่แผนกกำลังครับพี่แผนกกำลังไงแต่ว่าแยกแผนกแยกสาขาไปอีกแต่ว่าเปิด
ๆอืมนี่นี่ ลุงก็ศิษย์เก่าช่างยนต์นะตึกอยู่ก่อนหน้า
ช่างยนต์ อ๋อ
ไฟฟ้าอยู่ในสุด
ผมก็ยังว่าเห็นลุงไปเทคนิคโคราชบ่อยลุงไปทำอะไรเทคนิคโคราช
ศิษย์เก่าศิษย์เก่า
อ๋อครับก็แหละเรียนผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกก็เรียนเรียนเรียนอาวุธน่ะคือผมไม่อยากเรียนหนังสือลุงเข้าใจ
อืม
feeling ผมไม่อยากเรียนไหม
ไม่ได้ชอบเรียนว่างั้นเถอะ
ไม่ชอบแต่อยากไม่อยากเข้ามหาลัยก็เลยเรียกปวสให้เรียนจบตามที่แม่บอกไม่อยากให้จบปหกนะ
อ่าพ่อแม่คาดหวัง
ใช่นั่นแหละแม่อยากให้เรียนสูงๆแต่ผมไม่ชอบผมก็ไม่เรียน
ครับ
ก็ต้องหาตัวรอดเองโดยที่แบบไม่ลำบากพ่อกับแม่ก็เลยเลือก YouTube
อืม อืม
ใช่
แล้วเรียนไฟฟ้าจบมาปวสเนี่ยก็ไปทำงานโรงงานเมื่อกี้ที่ว่า
ใช่ครับไป
ทำที่ไหน
ทำบริษัท เอ็ม เอ็ม ไอ สูงเนินครับ
สูงเนิน
ใช่ครับโรงงานแรกที่ผมเข้า
แต่บ้านเราอยู่โนนไทย
ใช่ครับมีรถรับส่งลุงหน้าบ้านเลย
รับมารับถึงนี่เลย
หน้าปากทางเนี่ย
อ่า
ใช่ครับก็ทำเป็น
เขาทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
เออผลิตชิ้นส่วนส่งบริษัทสีเกตเป็นชิป
พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์
ใช่พวกอยู่ในฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์น่ะใช่ครับนั่นแหละทำก็ตอนแรกก็ไปเป็นพนักงานทั่วไปแต่ผมอัปเกรดเป็นช่างประจำโรงงาน
อื
ก็เป็นช่างไฟนะครับแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับก็พอได้หยิบจับพี่ๆเขาให้โอกาสไง
ม ครับ
ผมก็ลองไปสอบดูแต่ว่าเอาจริงมันสัมภาษณ์ไม่ผ่านนะลุง
เอ้า
ผมมาตรฐานผมมันไม่ผ่าน
ครับ
แต่เขาไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้ผม เข้าไปในแผนกก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็มีอัปเกรดขึ้นก็ได้กลายเป็นมนุษย์เงินเดือน
ก็คือเรียกว่าผ่านงาน
ผ่านงานเฉยก็คือ
ได้บรรจุ
ใช่แต่ทั้งนั้นไม่มีความรู้อะไรเลยเอาตรงๆผมไม่อยากพูดเลยเอ้ยไม่อยากโกหกเลยมันไม่มีความรู้จริงๆเรื่องการต่อวงจรอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยก็ผมบอกเขาเห็นผลความตั้งใจของผมว่าอยากอยากจะทำตรงนั้น
ครับ อืม
ก็เลยเอาผมเข้าไปไปฝึกงานสอนงานก็ช่วยหยิบจับอุปกรณ์พี่ๆเขาก็ใจดีอ่ะสอนทุกอย่างแต่ก็ไม่เป็นคือเก่า
<laughs>
คือไม่ได้อะไรเลยก็เหมือนเขาช่วยก็เห็นเขาผมมีลูกเล็กไง
อ่า
ก็ลำบากตอนนั้นเงินเดือนเงินมันสำคัญนะลุงเข้าใจป่ะมันสำคัญมากก็
ครับ ไม่ทำก็ไม่ได้ถึงไม่ชอบก็ต้องทำ
ไม่ทำก็ไม่ได้ ก็ต้องทำทำไปสักพักนึง
เพื่อ ปากท้องครอบครัว
ใช่ครับหลังจากระหว่างทำงานก็ ช่องวามตอกสดวามตอกสดก็เข้ามาคำว่าตอกสด
มาจากไหนเออบ่าวอามตอกสด
อ่า มันเป็นวลีเด็ดของนาเล่นะผมขอพูดถึงนาเล่เลยนาเล่คือต้นฉบับ
อืม
ตอก มีประโยชน์แบบไหน
ต้นฉบับแต่ผมเป็นนักประดิษฐ์กระป๋องจากกระป๋องมันอาจถ้าเด็กดูก็คือต้อง
อืม ครับ
ขอแนะนำสักนิดนึงนะถ้าเด็กดูอ่ะอย่าไปทำตามนะครับมันไม่ดีผมประดิษฐ์สิ่งของหนึ่งขึ้นมา
ครับ
เป็นกระป๋องที่ใส่ฟองน้ำ
อืม อืม
และผมก็เอาไป test test ในที่นี้คือผมใช้มุมกล้องนะอันนี้ไม่ได้ทำจริงเด็กหลายคนเห็นไปทำตามกันเต็มแล้วก็มีข่าวหลุดมา
ว่า
หมอแลบหมอแลบแพนด้าโพสต์เลยนะในเพจผมจำได้ผมเห็นวันนั้น
ครับ
มีหนุ่มยูทูบเบอร์คนหนึ่งได้ประดิษฐ์สิ่งของบางอย่างมาช่วยในการช่วยตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับมัน
กระป๋อง
คือผมไม่ได้ใช้จริงลุงเอาตรงนะใครมันจะไปโรคจิตใช้จริงว่าผมก็ทำคอนเทนต์ไง
อ่า อ่า อ่า
ผมอาศัยมุมกล้องประสบการณ์การถ่ายคลิปเพื่อสื่อให้คนเห็นว่าผมทำจริง
ครับ อืม เราใช้ อืม
ใช่แต่ว่าคลิปมันปลิวไปหมดแล้วเพราะ TikTok มันปลิวตอนนั้นน่ะ
ครับ
ใช่ผมใช้ TikTok เป็นจุดสร้างตัวตน
อืม
ทีนี้ก็เริ่มมีผู้ติดตามขึ้นจากครึ่งปีมั้งผมผู้ติดตามล้านนึง
เฮ้ย
จากการทำคลิปดี
ทำยังไงอ่ะบอกลุงเลยดิ
ก็ ทำคลิปนี่แหละกระป๋องแล้วเป็นไวรัลเป็นไวรัลมากคือตอนนั้นคือแบบ
ทำละ ครึ่งปีได้ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ใช่คือเด็กมันชอบมากกับการประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
คือมันชอบผมก็เลยมาถูกทางแล้วแต่ว่ามันก็แลกด้วยกับผิดกฎของ TikTok ชุกชน
อ่า
YouTube ก็แบนเหมือนกันติดเหลือง
ครับ
ครับนั่นแหละก็ปิว
บิวทั้งคู่เลยเหรอ
ปิวแค่ TikTok ครับ YouTube ผมไม่ได้ทำตอนนั้นเปิดเปิดคู่เฉยๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจผมโฟกัสที่
อ๋อติดเหลือง
TikTok อย่างเดียว
อ่า
ใช่ตอนนั้นก็ทำไป ก็ช่องปิวก็นั่งดิ่งอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสร้างช่องใหม่อีก
หัวใจนี่คือนักสู้จริงๆนะ
ผมคือไม่ยอมแพ้
ครับ
ผมทำจนเอาชนะกฎของทุกอย่างของมันได้ของผมรู้ทุกอย่างว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำก็เลย
อืม
soft ลงบ้างแต่ยังอยู่ในอ่า character ของเรายังอยู่ในแบบกรอบของเราอ่ะไอ้กระป๋องอ่ะ
ครับ อืม
เขารู้จักผมว่ากระป๋อง แต่ผมพยายามลบชื่อมันก็ลบไม่ออกเพราะว่าเขารู้ผมว่าบออามาจากอะไร
<laughs> อ่า
ครับก็นั่นแหละก็เลยเป็นจุดเชื่อมของนาเล่
อืม
นาเล่ก็คือเป็น
แล้วก็ได้ที่มาตอกสดต่อไปด้วย
นาเล่คือถ้าซื้อตอนนี้ในโคราชนะนาเล่ตอกสดโนหนึ่งวงการนี่เลย สาวๆไม่หลางไม่มาอะไรห้องแก่แกก็ทำคลิปไปประมาณเนี้ยผมก็เลยใช้
อืม
character คำว่าตอกสดมาอยู่ในกระป๋อง
ครับ
ดี ไอ วาย
อืม
ก็คือผสมผสานได้อะมันก็ไปต่อกันได้ผมก็เลยแบบเหมือนจะเป็นคนแรกมั้งที่ทำอะ
อ่า
ทีนี้ก็ไปเห็นคลิปต่างชาติมันทำขึ้นมาอีกเอาแล้วผมก็มีความคิด อืมสักหน่อยจะไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำอีกก็ขึ้นมาอีกทีนี้ก็เริ่มเปลี่ยน
ครับ
เริ่มเปลี่ยนฐานคนดูว่ามันหมกมุ่นเกินไปกับการทำอันนี้มันไม่ดีผู้ปกครองทักมาเตือนเฮ้ยพอดีว่าลูกดูคลิปน้องบ่อยมากครับแนะนำรบกวนเลิกทำได้ไหม
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูกับเขาบ้างเนี่ยลูก
น่าจะ
<laughs> น่าจะน่าจะ
น่าน่าจะไม่ไม่ไม่อาจจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะมีบ้างแต่ผมรู้จักสายตาแล้วก็ทำไป
เออ อ่า อืม
ก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจนมาถึงวันหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของผมเลยในช่องคือทำเพลง
ครับ ทำเพลง
เพลงตอกสดเพลงตอกสดใช่
มีเพลงด้วยอ่า
ทำแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆเลยผมทำอ่ะ
ครับ
ผมก็ทักหาป๋าเพชรผมไม่คิดว่าแกจะตอบด้วย
อืม
แกตอบผมก็ตกลงทำเพลงกับแกเลยผมไม่ได้คิดอะไรให้แกแต่งเพลงให้ทีนี้เพลงมันเป็นไวรัล
ตอกไข่ตอกไก่ตอกหมูตอกการู้ไหมผมอยากตอก
ก็คือหนึ่งสัปดาห์ก็ขึ้นสิบล้านวิวอะแต่ว่าไม่ติดมาแรงนะ คือคุมหมู่เด็กหมดเลย
ครับ
เด็กคือไปไหนแบบพี่พามครับ
เรียกว่าโดนใจ
มาขอกระป๋องตอกหน่อยครับ จะรั่วเลยครับลุงคือมันจะรั่วจริงแล้วแล้วแบบสาวๆเห็นก็แบบไอ้นี่มึงทำอะไรวะแบบสายตาคนที่มองมาหาเรามองเราไม่ดีอ่ะใช่
เออ อืม
ก็นั่นแหละตอนนี้ก็เพลงก็รันไปเรื่อยๆก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็ทำเสื้อก็ไม่ทำแบบไม่ได้คิดอะไรหรอก เอฟ ซี บอกอยากได้เสื้อพี่บ่าวอาร์มครับเห็นมันคอมเมนต์เยอะผมทำเลยผมไม่ได้คิดอะไรอ่ะรอบแรกเจ๊ง
ขายไม่ได้เหรอที่เชิญเจ๊ง
ใช่ผมต้นทุนสูงมากลุงทำต้นทุนสูงมากก็เลยปรับเปลี่ยนไปทำ
ครับ
ต้นทุนที่มันต่ำลง
อ่าให้เข้าถึงเด็กๆเนี่ยนะ
เด็กบ้านนอกจับต้องได้ ทำเสร็จแล้วปล่อยออกมาขายโดนตลาดนัดก๊อปอีก
โอ้โห
แล้วยอดขายมันแซงผมลุงแบบผมดิ่งมากเลยนะคือแย่ละทำไงดีวะผมก็เลยทำคลิปยัดแข่งกับมันอ่ะจนมันบล็อกช่องผม
เออแปลกนะไอ้พวกนี้มันแบบ
ใช่
ช่องปลอมแม่ง report ช่องจริงแล้วช่องปินช่องจริงบิวปินหรือโดนแบนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ไม่ ไม่โดนนะมันบล็อกมันคือมันไม่มันมันเหมือนแบบกลัวโดนจับมั้งผมก็เอาทนายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแบบโพสต์ไปไงว่าเออใครขายเสื้อปลอมระวังโดนนะครับเพราะว่ากฎหมายนี้มันแรง
อ่า ครับ
นั่นแหละก็เลยทำมาจนมาถึงทุกวันนี้มาเจอกับป๋าบอล
อ่า
ป๋าบอลช่วงนั้นแกก็ดิ่ง
มาเจอกันยังไง
ผมไปหาน้องนัททิวพี่หนูนาพี่แมน
อ่า
เห็นเสื้อป๋าบอล
ครับ
เฮ้ยทำคลิปดีไหมวะในหัวผมทำคลิปดีไหมวะแต่ผมเกรงใจผมเป็นคนขี้เกรงใจ แบบก็เลยทักไปหาป๋าบอลไม่ไม่คิดว่าแกจะตอบเลยนะทักไลน์ไปป๋าเออขออนุญาตนะครับผมอยากเอาเสื้อมาทำคลิปด้วยครับสามารถทำแบบนี้ได้ไหมครับเอาตีนกระทืบอะไรเงี้ย
อืม <laughs> เดี๋ยวเอาเสื้อมามาตีนกระทืบ
ใช่แบบ
แล้วเขาตอบว่าไง
เต็มที่เลยครับเขาก็คลิปแบบเต็มที่เลยครับผมก็จัดเลยหนึ่งคลิป
อ่า
แมส
แมสเลย
ฝั่งนู้นที่นี่ เอฟ ซี ฝั่งนู้นมาโถมผม
แต่คือจริงๆเนี่ยเด็กๆบางทีไม่ได้รู้ว่า
ไม่รู้ก็คือ
เจ้าของคุยกันแหละ
คุยกันแล้วแบบมาด่าผมนู่นนี่นั่นทีนี้ก็แบบชิบหายละทีนี้เสื้อผมก็เป็นกระแสขึ้นมาเลยกับป๋าบอล
ครับ
ฝั่งนู้นก็ทำคลิปตอบกลับ
อืม
กลายเป็นว่าตีกันไปตีกันมาตีกันไปกันมาจนล่าสุดผมนัดแกมาโคราชแต่แกก็ไม่กล้ามานะลุงรู้ป่ะ
เอ้ยทำไมอ่ะ
กลัวโดนกระตืบไง
เดี๋ยว
เล่นโคราชไว้เยอะตอนแรกที่มาเล่นโคราชไว้เยอะเขาเล่าให้ผมฟังแล้วแฟนเขาเล่าให้ผมฟังเขารู้ไหมเขากลัวมากเลยนะกับการมาผมแบบผมไปปั่นเขาไงว่าเฮ้ยมาโคราชเด็กช่างกระทืบนะเว้ยอะไรเงี้ยมันมันเถื่อนนะโคราชอ่ะ
อ๋อ เออ ครับ อืม เออ
ก็ไม่กล้าผมก็ล่อแกมาสุดท้ายยอมมา
ครับ อืม
ก็ถ่ายคลิปกันก็กลายเป็นคอนเทนต์คู่กันมา
ครับ
ทำคลิปอะไรก็ตีกันตลอดอ่ะแบบแต่
อืม
เอฟ ซี ไม่รู้หรอก เอฟ ซี ก็ด่ากันผมอะเออผมก็ยอมเป็นผู้ร้ายให้เขาเป็นพระเอกไปจบผมรับจบคนเดียว
<laughs> ยอมแล้วจบที่เราเบาที่สุดนะ
ใช่ ผมเจ็บเจ็บที่ผมจบที่สุดประมาณนี้ทีนี้โยงมาถึงเรื่องรถ
อืม ครับ
นะครับเปลี่ยน
เปลี่ยนมาเป็นสายรถได้ไง
ผมเชื่อไหมว่าผู้ชายวัยรุ่นหลายๆคนสมัยเด็กชอบรถแต่งนะ
ครับ
ลุงชอบปะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ผมอยากแต่งรถมากแต่แม่ไม่ให้เงินทำในตอนนั้นทุนแต่งรถมันต้องสูงนะถึงแบบว่าอยู่ใน
อืม
อยู่ในวงการได้
อยู่ในยุคนั้นอ่า
ก็เลย เอาวะ ฉกตังเมียไปซื้อรถ ผมสุดป่ะลุงผมสุดป่ะ
<laughs> สุดว่ะ
ผมเดินไปซื้อรถด้วยไม่ให้ใครรู้ผมเดินไปซื้อรถที่ร้านย้อมแมวด้วยไม่รู้ไม่ดูไม่สนซื้อมาไม่มีเล่มด้วย
อ่า อ่า คือแบบอยากอยากจะได้แต่ไม่ไม่ได้ศึกษาก่อนไม่มีความรู้เลย
ใช่ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
ต้องซื้อให้ได้วันนั้น
ใช่ไปซื้อมาแล้วเดินไปซื้อด้วยนะลุงสามโลอ่ะตรงนู่นอ่ะบ้านข้างหน้านู่นไกลเลย
เออ
ไปซื้อมาพ่อค้าคนหนึ่งใช่ได้มาหนึ่งคันทำคลิปเมียด่า
ครับ <laughs> เป็นแมสไหม
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคลิปเนี้ยที่ทำไปอ่ะ
คลิปแมว ครับ
ผมได้เงินกลับคืนที่ผมซื้อรถผมได้รถมาฟรี
อืม โอ้
ผมใช้วิธีนี้การทำคลิปคือเราจะไม่ขาดทุน
ครับ อ่า
เราทำหวังผลไงผมลองคลิปนั้นมันได้ผลผมซื้อรถคันนั้นมาเท่าไหร่นะหมื่นห้า
อ่า
ผมทำคลิปออกไปผมได้สองหมื่นห้า
กำไร
กำไรผมได้รถฟรีด้วยเหลือเลยทีนี้
เหลือแต่ง อ่าแล้วแล้วที่เขาบอกว่าขับเวฟ save ตังค์
ไม่จริง ดูอะไรแต่ละชิ้นสิตอนเนี้ยยุคยุคเนี้ยมันอะไรมันมันมันแพงนะมันซื้อรถรถเก่งรถกระบะได้หนึ่งคัน
คันคันที่เราทำไปแล้วเนี่ยหมดไปเท่าไหร่ละ
พูดได้เหรอลุง
เมียรู้ไหมเมียรู้ปะ
มีมีน่าจะรู้นะแต่ว่า
ไม่น่าจะรู้
เงินมันก็จ่ายเลย
เอาเป็นว่าน้องๆอย่าไปบอกเมียบาวามนะอย่าไปบอก
อย่าไปบอก สองแสนห้า
จิโธ่
อันนี้แค่ยังไม่ได้ขึ้น ซี เอ็น ซี นะลุงแค่เบสิกนะ
อืม นี่คือแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบทรงปกติอยู่ยัง
ใช่ แม่ด่าแม่ด่าทุกวันนี้แม่ยังไม่คุยกับผมเลย ว่าผมใช้เงินไร้สาระแต่แกไม่รู้หรอกว่าการทำแบบนี้มันต้องหวังทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเสื้อ
อืม ครับ
ดึงตัวเองขึ้นมาเข้าในวงการอยากมีชื่อคือความฝันผมอยากมีชื่อเฉยๆในวงการอะ
อืมอืม
แต่ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าสายไหนก็ช่างมันแต่ผมขอให้มีชื่อติดให้คนรู้จักก็พอก็เลยทำมาหนึ่งคันแล้วก็นั่นแหละอยากมีด้วยผมยัดหมดแม็ก
เต็มที่กับรถ
เต็มสูบเลย
แล้วก็มีกิจกรรมนี้นี่คือแบบว่าความเป็นมา story
ใช่เป็น story ของผมเอง
เผื่อเวลาน้องๆติดตามชมการแข่งก็จะได้แบบว่าเออรู้เรื่องราวเบื้องต้นพื้นฐานเอาไว้เผื่อใครไปดูคลิปตอนแข่งแล้วอยากกลับมาดูว่าความเป็นมาเป็นไงก็กลับมาดูคลิปนี้ได้
ครับ ได้กลับมาดูได้นะครับคือมันก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะทุกอย่างมันคือคอนเทนต์บางอันอย่าไปเชื่อจนเกินไปนะ
ครับ
เอฟ ซี มันจะต่อยกันตายในคอมเมนต์แล้วลุงรู้ไหมตอนเนี้ย
เออนั่นแหละ
ผมแบบเดือดเลยแบบ
จริง
บาบอลชนะนูหนึ่งว่ะเอ้ยมันก็ต่อยกันไหมในโรงเรียนมีมีเด็กมาคอมเมนต์ในโรงเรียนต่อยกันเพราะว่าอัมบาบอล
จะเหรอ
เพราะว่าเรื่องรถนี่แหละ
เออ
มันก็อย่าไปอินมาก
อ่า
บางทีดูดูก็แบบแต่มันก็ห้ามไม่ได้เนาะ
คือต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องคอนเทนต์ด้วย
ได้เป็นเรื่องคอนเทนต์
แล้วก็เป็นการแสดง
ใช่ครับเป็นการแสดง
อ่า
นั่นแหละลุงก็อย่างที่บอกนั่นแหละวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้าให้มันจบจบที่สนามถ้าไม่จบไม่จบก็ไม่จบอ่ะ
แต่ ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงเนี่ยคือกันยาเนี่ย
ครับ กันยายี่สิบเจ็ดกันยา
ก็คือที่ของห้า
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมหนึ่งที่ไปแข่งปลายปีธันวา
เอ็น จี โอ
อ่าอันนั้นร่วม
ครับ
เอ็น จี โอ ซึ่งโอ้โหเป็นการแข่งแบบ influ ปะทะ influ
ใช่ครับมันมันงานงานใหญ่มากนะจากเริ่มต้นอยู่ดีทำคลิปกัน
ครับ
มันมันลามไปนู่นแล้วลุง
อืม
มันไปอยู่บุรีรัมย์แล้ว
ซึ่งแน่นอนเราแฟนเพจเอตองก็จะติดตามถ่ายทำความคืบหน้าแล้วก็ผลการแข่งขันการแข่งขัน
ได้
ในทุก การแข่งขันที่ไปทำคลิป
ครับ
นะครับก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็
ครับผมฝากติดตาม
พิมพ์คอมเมนต์มาถามได้นะแต่เรื่องแบบว่าไปขิงกันในคอมเมนต์เอาแต่พอสมควรแล้วกันนะ
ผมผมว่า
เอาแบบสุภาพด้วย
ถ้ามันไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มนั้นนะพี่มันหยุดไม่ได้นะคอมเมนต์อ่ะมันลั่นอย่างเดียวเลยครับป่าบอลอยู่แล้วครับป่าบอลทำกับช่างบอมลังสิตนะครับ
เอ อ เออ
โอเคครับ
ฝากถึง เอฟ ซี บ่าวอาร์มตอกสดหน่อยจ้ะ
อ่าก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูคลิปอยู่นะตอนนี้นะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปในคลิปแข่งรถอะไรเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจใครแต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ครับ
ทำเต็มที่แล้วก็ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะอย่าไปดราม่าอย่าไปซีเรียสกันมากนะแข่งเพื่อความบันเทิงกระชับมิตร อยากลองอะไรใหม่ๆ
ครับ
เกิดเป็นคนทั้งทีก็ลองมาทุกทางแต่ก็ต้องอยู่ในความปลอดภัยด้วย
ใช่
ครับนั่นแหละ
น้องๆก็แบบว่าเห็นเทสรถหรืออะไรกันก็พยายามหาพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือถนนปิดหรือสนามแข่งจะดีมาก
ครับ ใช่ครับอยู่ในสนามแข่งดีกว่าเพราะว่าปกติผมถ่ายคอนเทนต์ก็ไม่ได้ขับ
นะครับ ถนนที่บ้านโล่งมาก
มันโล่งมากแต่ก็ไม่ได้ขับถึงขนาดนั้นก็แบบ
อ่าแค่หนึ่งเกียร์
ทำทรง หนึ่งเกียร์แต่ว่าไม่ได้ออกเต็มขนาดนั้นเด็กมันบอกอยากเห็นพี่ออกเต็มแต่น้องรู้หรือไม่ว่ากำลังรถอ่ะถ้าเกิดน้องไม่คุมให้มันดีๆอ่ะออกเกียร์หนึ่งก็หงาย
อะไรอย่างนี้ ครับ ใช่
คว่ำแล้วรถเสียหายอีกเสียตังค์อีกอ่าใช่ผมก็เลยเลือกที่จะขับแบบซอฟๆดีกว่านะ
ใช่ อันตราย
ตามนั้นครับลุง
ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.